ทุกคนตอนนี้เราก็ เตรียมพร้อมที่จะลงสนามเดี๋ยว อันนี้ เรา มา เชียร์พี่เอ็มนะคะแปดแปดห้า พี่เอ็ม ไม่ใช่เราดิพี่เอ็มใช่ ส่วนคนนี้เป็นเฮียนัทนะคะ ทุกคนที่ใส่หมวก ไปแล้ว มันจะเริ่มแล้ว ที่เอ็ม แกไม่ได้ไปประชุม เออ นั่นแหละ แกก็เลยได้อยู่ได้ออก
ก็ไกลแท้
ท้ายเลย
ใช่อยู่ตรงนู้นเลย
ทำไมเดินไกลจังเลยล่ะ
แต่ว่าเราเรามาเชียร์ว่า
อันนี้พี่มิวนะคะ
พี่เอ็มจะสามารถขึ้นมาได้กี่คัน
นั่นนะคะทุกคนตอนนี้ก็รอให้พี่เอ็มมาประจำจุด อยู่ที่ยี่สิบสี่
เขามาถึงนี่เลยท็อป
มีทุกคนลมแรงจัด
อ๋อใช่นี่มาที่ช่วงกลางวัน
อันนี้เฮียนัทนะคะ เป็นเจ้าของร้านไพศาล
สามสิบแปดครับ สามสิบแปดเป็นนักแข่งจากสต็อกเช่นกันนะครับที่เศษศักดิ์ครับเอาเกียรติไว้สี่ครับ
นี่เป็น เป็นรุ่น หนึ่งพันซีซีที่ อยู่ในคลาสของ เอส วี แล้วก็ เอส ที สองเฮ้ยสาม
อ่ะ
แข่งรวมกัน แต่วันนี้ พี่เอ็มอ่ะอยู่ท้าย เพราะว่าเขาไม่ได้ประชุม เราก็ ข้างหน้ามีแต่ตัวตึงๆนะนะ
ไปหกหกสิบสามในนี้ประเสริฐไปต่อได้อีกปี
ลงไป
ไปไหน
ต้องรออยู่นี่
พี่ซ่าต้องไปไหน
เดินตามพวกพี่ทอมไป
ได้ นี่นะคะทุกคน
ลูกขวาไปเอาแค่ของ
อันนี้คือมาครั้งแรก
ตามมาเส้นนี้ วาดภาพเป็นจินตนาการเลย
รอให้พี่เอ็มได้ เตรียมตัวที่จะแข่งนะคะ เย็ดเย็ดเย็ด โตติงว่ะ
เดี๋ยวนี้นะฮะเขากำลังจะสตาร์ทแข่งแล้วเมื่อกี้เป็นรอบวอร์ม
เมื่อกี้บอกไม่ทราบว่าเตรียมแข่ง
เราจะดูว่าพี่เอ็มขึ้นได้กี่คันตอนที่สตาร์ทลุ้นกันลุ้นกันช่วยกัน แต่ก็มีช่องพอสมควรนะเมื่อกี้
<laughs> ก็ออกตัวไปนู่นแล้ว อุ้ยคันนี้ดับทุกคน คันนี้ดับ รอบแรกกำลังมานะคะทุกคนเราเชียร์พี่เอ็มแปดแปดห้ามาดูกันว่าพี่เอ็มอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ลองแบบเลยลองแบบหมายถึงว่าโดนกลางเลยโอ้ยไฟเนี่ยดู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 
นี่คือครั้งแรกของเรานะคะทุกคนแต่ว่าในสนามคือน่ากลัวมาก
จำยังไงดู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 
เร็วมากอะ
คือคือเอาเอา
แต่ว่าสนุกอะ เราชอบ เป็นคนดู
เป็นสีส้มนะครับต่างกันที่สังเกตได้
มีคนดูเยอะเนาะ
คือเรื่องของยางครับถ้าเป็นสีส้มแล้วจะ อ่า
ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมอะ ตัวนู้น
ขึ้นมาที่ลำดับที่สิบเก้า
ขึ้นมาที่เก้านะคะทุกคนจาก จากที่ยี่สิบสี่ รอบสองอะไรจะมาแล้วนะคะทุกคน
ได้ได้ได้
ทุกคนพี่เอ็มแซง
เข้าลายได้สวย เออ
พี่สู้แกไม่ได้บอกเลยข้างในแกนี่คือ
ติดแล้วติดแล้ว
สี่รอบเลยนะพี่แต่ว่าไม่ยอมครับ
โอ้ หลุด เฮ้ยจี้ว่ะจี้ได้อีกจี้ได้อีก
อาจารย์เขาชอบสวมอ่อน
มา
โอ้ พันเทพครับพันเทพครับกำลังอยู่ในลายกำลังเดินคันเร่งออก traction น้อยไปหนึ่งเบอร์
หมดแรงเหรอ
traction ไปหนึ่งเบอร์
โดนเหรอ มา รถเป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่มั้ง
รถเป็นอะไรอ่ะ
รถไข่
ไม่ได้เป็นไรพี่ รถเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะหลังจากแข่งเสร็จหรือเปล่า
ใช่หลังจากแข่งเสร็จเราก็จะไปตรวจสภาพก่อนตรวจสภาพรถก่อนก่อนที่จะเอากลับมาได้
ใช่
ว่า มันก็จะ มันเป็นการตรวจสภาพที่ตรวจเช็คว่ามีใครเอาเปรียบเพื่อนไหมในการปรับแต่งรถอย่างอื่นไหมอะไรเงี้ย
อ่า
มันจะต้องอยู่ในกติกา
เอาแล้วถ้ามีคนปรับแต่งอ่ะ
เขาก็จะปรับฟาวล์แล้วให้เอารถไปขึ้นมาทำแทน
อ๋อมันเคยมีอยู่ใช่ไหม
มีมันก็มี
ไปดูกันเลย
อุ้ยพัดลม นุ้ยรออยู่นี่นะเดี๋ยวผมจะ
โอเค ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการรับรถ ไปลูก ตึงคักไปเขาอย่างทุกคนดูดิเขาปล่อยให้เราเดินอ่ะ ดูโคตรบาปกรรม แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องเดินแหละไม่เป็นไร ตึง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  สุดยอดสุดยอด ไปเอาข้าว
ถ้าเราไปลงตรงนี้เขากำลังซัดกันอยู่แล้วก็เราไปแล้ว ไปแข่งเขาเลย เสร็จปุ๊บปี้เข้าที่หนึ่ง บันเทิงเลยนะ เราไปตรงไหนได้ออกตรงนี้ได้
เปิดคลิปมานะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะคะ เพื่อนๆคงสงสัยนะคะว่าพิซซ่ามาทำอะไรที่นี่ วันนี้เราจะมาดูเขาแข่งบิ๊กไบค์นะคะ มันก็คือครั้งแรกของเราเหมือนกันปกติเราไม่เคยดูเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสนามกันแล้ว ภาคเช้าเราก็ต้องมาเตรียมรถให้พี่เอ็มซ้อมก่อนนะคะ เพราะว่าภาคบ่ายก็จะแข่ง แล้วเราก็ออกมาซื้อน้ำมันก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันหมด พอค่ะกลับเข้ามาก็มีพี่นักท่องเที่ยวที่ไม่มีรถเข้ามานะคะ เพราะว่ามันอยู่หน้าสนามมันไกลจากในสนามมากนะทุกคนประมาณหนึ่งกิโล พี่เขาก็ขอติดรถเข้ามานะคะ พี่กิตก็ให้รีบขึ้นรถเลย พอถึงในสนามนะคะ พี่เขาก็ให้ติปด้วย แต่ว่าพิซซ่ากับพี่กิตไม่รับไว้นะคะ เพราะว่าช่วยกันมันเล็กๆน้อยๆพอเข้ามาในสนามแล้วก็พากันเติมพลังก่อนเพราะว่าหิวข้าวแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เตรียมที่จะไปเช็คดูรถว่ามันโอเคที่จะลงซ้อมยัง พี่กิตก็เลยพามาดูรุ่น อันนี้สองร้อย อันนี้เราไม่รู้ว่ารุ่นเท่าไหร่ <laughs> อันนี้เรามั่วนะคะทุกคน ในสนามคือเร็วมาก เร็วแบบโคตรเร็วอะ คนที่ติดอันดับหนึ่ง สอง สามก็ขี่รถเข้ามาในนี้นะคะ ที่เห็นที่สังเกตเห็นก็เห็นมาถ่ายรูปแล้วก็แสดงความดีใจด้วย ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่พี่เอ็มจะลงแข่งจริงแล้วนะคะ วันนี้คือวันแข่ง พี่เขาก็ใส่ชุดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตอนพี่เขาแข่งในสนามเร็วมาก เร็วแบบเร็วอะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าข้างนอกมันร้อนแล้วโทรศัพท์พิซซ่าคือร้อนมากแหลกสุดๆ ตอนนี้ก็แข่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังที่จะไปรับรถ แล้วก็เอารถไปเช็ค ตอนนี้เราก็มารับรถแล้ว หลังจากแข่งเสร็จเราก็เหมือนว่างขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็เลยพากันขึ้นมาข้างบนเพื่อจะดูเขาแข่ง แต่จริงๆก็ยังไม่ว่างนะคะ เพราะว่าก็ต้องไปเก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ คนคือเยอะมาก เอาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังที่จะแข่งรุ่นต่อไปนะคะ แต่ว่าทุกคนเห็นเมฆไหม ฝนจะตก แล้วหลังจากนั้นไม่นานฝนตกลงมาเลย หลังจากนี้เราก็ไม่มีเวลาถ่ายแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือบรรยากาศที่ฝนตก งั้นขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ ฝากกดใจแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย